เดี๋ยวเราจะลองมาผ่ามะเดื่อนะฮะ ลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองนะ อันนี้เป็นลูกต้นหน้าบ้านนะ ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองนะ เดี๋ยวผ่าต้นที่หนึ่งก่อนนะ ถ้าข้างในแดงก็แสดงเป็นตัวเมีย อ่ะ นี่ แดงไหม มันไม่แดงนะ นะครับ แต่มันก็ไม่ดำ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเฉลยว่ายังไงนะครับ ดูก่อน อ่ะ อันนี้แดง อันนี้ตัวเมียแน่ ต้นที่สองนะครับเนี่ย แดงเลย คืออย่างนี้ ผมจะบอกว่า ผมอะเคยผ่าเจ้าต้นนี้นะครับ ต้นที่สองเนี่ย ครั้งแรกเลยมันเป็นแบบนี้ บางลูกมันก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยตัวเมียข้างในเนี่ย เวลาสุกอะจะหวานอร่อย จะมี เอ่อ เขาเรียกมีเจลข้างใน แต่อันเนี้ยโอกาสเป็นตัวผู้มี เพราะว่า เอ่อ ข้างในมันเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหม มันจะ มันจะไม่มี เขาเรียก มันจะไม่มีวุ้นข้างใน อ่ะ นะ เอางี้ แต่ว่ามันไม่แน่หรอก เพราะว่าผมผ่าบางลูกอะ <coughs> บางลูกอะ ข้างในอะมันเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะ นะครับ เนาะ อันนี้มันเป็นมะเดื่อที่เพาะปลูกด้วยเม็ดนะ เพราะนั้นเนี่ยเวลาปลูกด้วยเม็ดเนี่ย มันจะกลายพันธุ์เพื่อน อย่างเงี้ยมันขั้วสั้น ถ้าเพื่อนเห็นเห็นนะ อย่างเงี้ยทำไมอันนี้ขั้วยาวเห็นป่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ถ้า ถ้ามันสมมติว่ามันนิ่งแล้วสายพันธุ์มันนิ่งอ่ะ เราสามารถตั้งชื่อ ตั้งชื่อได้เลยนะ นะครับ อย่างอันเนี้ย ผมอาจจะให้ตั้งเป็นชื่อ เอ่อ เป็น เป็นชื่อสวนมะเดื่อชลธิชาอย่างเงี้ย เหมือนที่เขาเดื่อมะเดื่อคีรีอย่างเงี้ย หรือจะเป็นมะเดื่อกบินก็ได้ ผมอยู่กบินใช่ไหม มะเดื่อกบินอย่างเงี้ย เพราะว่ามัน มัน มันกลายพันธุ์ไงเพื่อน มันใช้เม็ดปลูกไง มันไม่ได้ตอนไปปลูกอ่ะ อย่างผมตอนให้ใครไปเงี้ย ถ้าผมตั้งชื่อว่ามะเดื่อกบินเงี้ย มันก็ต้องกลายเป็นมะเดื่อกบินเนาะ นะครับ เอาละ แต่ผมลองชิมแล้ว อันเนี้ยผมลองชิมแล้ว พอสุกแล้วหวาน อร่อย หอมเหมือนชมพู่ แต่นุ่มกว่า อ่า กลิ่นเหมือนชมพู่เลย ผมลองชิมแล้ว แต่อันเนี้ยมันออกมาปีแรกไง เดี๋ยวปีต่อต่อไปอ่ะ ผมจะต้องแบบ เอ่อ ขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนะ นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ